วันนี้เรามาเปิดว่องกันที่ตลาดปลาบางแสนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรกินบ้าง ไปค่ะไอ้ข้างหลังเห็นไหมคะ สวยๆ ไปค่ะ
เราไปตลาดปลาตอนเย็นๆนะคะ จะได้ไม่ร้อนค่ะ คนก็เยอะพอสมควร เราเดินไปเราเจอร้านเกี๊ยวซ่าเป็นร้านแรกเลยค่ะ ตัวอวบๆน่ากิน ร้านต่อไปอิกะฟุไรค่ะ ปลาหมึกชุบแป้งทอดกรอบๆร้านคาเนโมจิวิปปิ้งครีมสูง ร้านที่ 4 โอบันยากิ
まずはご来店、
อันนี้เกี๊ยวซ่า
応援よろしくお願いいたします。
ขายยังไงคะ
こんにちは、
เกี๊ยวซ่าอ๋อ
当店
อย่างนี้ใช่ไหม
は餃子、
5 ชิ้น 69 10 ชิ้น 135
つくね、卵をご用意しております。
เกี๊ยวซ่า
何をご希望ですか？
ชื่อร้านอะไรคะก็เกี๊ยวซ่าเหรอคะ
餃子5 個入り69バーツ、10個入り135 バーツ、
เกี๊ยวซ่า
20 個入り249バーツ、
10 ชิ้น 135 5 ชิ้น 69 20 ชิ้น 249
豚肉と牛肉のミートボールを美味しいソースでご用意しています。
เต็มเลยไปซื้อปลาหมึกกรอบอะไรไหม
そして、毎日
น่ากินอ่ะ
น่ากิน
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ
ますと牛肉のミートボール
เกี๊ยวซ่า
ソースでご用意しています。毎日
พี่ยอดชิมแล้วค่ะ บอกว่าอร่อย เราไม่ได้ถ่ายมานะคะขออภัยค่ะ
卵があります。
ร้านปลาหมึกชุบแป้งทอดอิกะฟุไล ตัวละ150 บาท คนเยอะมาก เข้าคิวกันนะคะ
อันนี้ปลาหมึกนะคะหั่นแล้วค่ะ เราไม่ได้เห็นเป็นไม้ เป็นไม้เลยค่ะ เห็นไหมคะปลาหมึกทอดค่ะ ไปค่ะปลาหมึกร้านพิงกี้ค่ะ เดี๋ยวจะชิมนะคะ อร่อยสมคำล่ำลือไหมน่ากินอ่ะ อันนี้ชีสนะคะ กรอบอร่อยรสชาติดีเลย อร่อยอร่อยโอ้ยยาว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 
คือชานมไข่มุก ท็อปปิ้งด้วยวิปปิ้งครีม
ขอบคุณค่ะ
สูง
คานิโมจิอ้ายมีสูงมีสูง
ราคา 109 บาทต่อแก้วค่ะ
คาเนะโมจิ ตลาดปลาบางแสน อ๋อโอเคโอเคอะไรอะไรคาเนะโมจิ ตลาดปลาบางแสน เดี๋ยวเราจะกินกันนะคะ ไปค่ะ คาเนะโมจิวิปปิ้งสูงไปน่ากินมากอ่ะ มันเอียงแล้วอ่ะมันเอียงแล้ว มันเป็นน้ำตาล อ๋ออันนี้เป็นหลอดที่ไหน หลอดมันอยู่ตรงกลาง หมูสะเต๊ะศรีราชา ไป
โอบันยากิ ชิ้นละ 35 บาท ทางร้านกำลังทำเลยนะคะ เราก็เลยขออนุญาต ถ่ายวิธีการทำของทางร้าน อันนี้เป็นไส้ฝอยทองค่ะ ฝั่งหนึ่งจะใส่ไส้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งจะไม่ใส่ไส้นะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเอามาประกบกันค่ะ ก็เป็น หนึ่งคู่พอดี น่ากินมากอะ หอมด้วยค่ะ
โอบันยากิ ชิ้นละ35 บาท มีห้าไส้ มีห้าไส้ ฝอยทองถั่วแดงช็อกโกแลตมัสตาร์ดไส้คัสตาร์ดแล้วก็นูเทลล่าค่ะ ทำร้อนๆเลยนะคะ นี่ค่ะต้องดูนี่ค่ะ อันนี้คือ signature ค่ะ มีราคานะคะ โอบันยากินี่เป็นราคา โอบันยากิ ไปค่ะไปค่ะไปกินกันร้อนๆเป็นไง แป้งเป็นไงคะ
ได้อร่อยค่ะ
แป้งค่ะแป้ง
แป้งกรอบนอกนุ่มในดีค่ะ
อิ่มแล้วนะคะกำลังจะกลับแล้ว วันนี้เราก็ขอลาท่านผู้ชมไปด้วยตลาดปลาบางแสนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Sister Journey นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คุณยายบ๊ายบายค่ะคุณยาย